สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำคุณผู้ฟังทุกท่านมารับฟัง เกี่ยวกับอยากถูกหวย วิธีทำให้ถูกหวย จะต้องทำอย่างไร ท่านผู้ฟังคะ อยากถูกหวย คำนี้ท่านผู้ฟังเคยพูดหรือเปล่าคะ ซึ่งหวยก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน และในแต่ละงวด บางคนก็จะมีเลขเด็ด มีเลขในดวงใจไว้อยู่แล้ว บางคนก็ซื้อทุกงวดเล่นมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยถูกรางวัลเลย บางคนอาจจะนานๆซื้อทีหนึ่ง หรือว่าบางคนก็ไม่เคยซื้อเลย ก็มีค่ะ แต่สำหรับบางคนก็อาจจะซื้อเล่นๆ แต่กลับกลายเป็นว่าถูกรางวัล ถูกแบบงงๆ ท่านผู้ฟังเคยเห็นหรือเปล่าคะ วันนี้จะขอพูดถึงวิธีการทำอย่างไรให้ถูกหวย ซึ่งวิธีนี้ท่านผู้ฟังโปรดใช้พิจารณญาณในการฟัง เพราะอาจจะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นค่ะ วิธีการทำให้ถูกหวยวิธีที่1คือ การเก็บกวาดบ้านให้สะอาดค่ะ คุณผู้ฟังคะ คนโบราณมีความเชื่อว่า บ้านที่เราอยู่ ถ้าสะอาด ปลอดโปร่ง เรียบร้อย จะสามารถดึงดูดโชคลาภเงินทอง เข้ามาในบ้านของท่านได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่ง วิธีนี้ก็ทำให้บ้านของเราสะอาดด้วยนะคะ วิธีที่2คือ สวมเสื้อผ้า สะอาด ดูดี และไม่ขาดค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในวันที่หวยออก เราควรจะตื่นเช้าๆ คิดแต่เรื่องดีๆ อาบน้ำแต่งตัวให้ดูดี เลือกเสื้อผ้าที่ดูดี สะอาด เพื่อเสริมดวง เสริมราศีของเราค่ะ ที่สำคัญคืออย่าลืมคิดดี ทำดีด้วยนะคะ การสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ถ้าอยากถูกหวยลองทำดูนะคะ วิธีการทำให้ถูกหวยวิธีที่ 3 คือ ทางเดินในบ้าน นอกบ้าน จะต้องมีแสงสว่างค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตามความเชื่อของหลักฮวงจุ้ยของคนจีน แสงสว่างถือว่าเป็นตัวกระตุ้นโชคลาภ ซึ่งถ้าทางเดินในบ้าน นอกบ้านมีความสว่าง ก็จะเชื่อว่าโชคลาภก็จะเข้ามาในบ้านของท่านค่ะ วิธีการทำให้ถูกหวยวิธีที่ 4 คือ ล้างจานทุกครั้งหลังจากทานอาหารเสร็จ การถือเคล็ดแบบนี้เป็นการฝึกทั้งวินัย ฝึกทั้งความรับผิดชอบค่ะ และการล้างจานทุกครั้งหลังทานอาหารเสร็จ ยังเป็นการส่งเสริมราศีภายในบ้านของท่านด้วยค่ะ วิธีทำให้ถูกหวยวิธีที่ 5 คือการที่เราซื้อหวยกับพ่อค้า แม่ค้าที่อารมณ์ดี มีความยิ้มแย้มแจ่มใส คุณผู้ฟังคะ ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญที่สุด น่าจะไม่มีใครอยากซื้อหวยกับพ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์ไม่ดี กับพ่อค้าแม่ค้าที่มีสีหน้า มีแววตาที่ไม่ดี ไม่เป็นมิตร นั้นการที่เราจะเสี่ยงโชค เราควรเลือกแผง ควรเลือกพ่อค้าแม่ค้าที่มีอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ถือเป็นการเสริมดวงอีกวิธีหนึ่งค่ะ คุณผู้ฟังคะ หวยก็คือการเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ เสี่ยงทายชนิดหนึ่งนะคะ ท้ายที่สุดแล้ว การเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ ก็ขึ้นอยู่กับบุญ กับดวงของเราด้วย หากเราหมั่นทำบุญ บำเพ็ญเพียร สะสมบุญไปเรื่อยๆ บุญก็จะหนุนนำให้เรามีโชค ลาภได้ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ